พี่น้องผมมาจอบพ่อเส็งครับวันนี้ใจเอ๋พ่อคือเห็นหน้าตามีความสุขแต่พ่อ
มีความสุข ปรึกษากัน
คนเลยขายเหรอเตี๋ย คนเอียงมาสิหากินหมาในพ่อคือว่ามันขาดเศรษฐกิจบ่ดี
เศรษฐกิจบ่ดีกับซอย เอฟ ซี ไปทั้ง เอฟ ซี ทั้งแถมกบให้น้ำ
ฮะ
แถมกบให้น้ำซื้อควาย
ซื้อ
ให้กบพร้อมครับ
มีข้อตัวตัวได้เพิ่นแล้วพ่อนะ
ครับอันนี้ซื้อเพิ่นว่างันสามสิบห้า
แม่ลูก
เพิ่นเออเออแม่กับลูกคนละลูกงามบ่
สามสิบห้า
สามหมื่นห้าแม่หมูหัน
น่าตัวนั้นน่ะลูกกับแม่น
แม่นเนี่ยซื้อเพิ่นสามหมื่นห้า
สามหมื่นห้า
อันพี่น้อง เอฟ ซี อยากได้ก็ได้ค่าน้ำมูกน้ำมันจังน้อยก็ไปส่งให้ได้ห้วยเนี่ย
เอาพอคือสื่อคนถือแค่
เออเพิ่นอยากขายเราพอเสียงก็ขายบ่ได้ไหม
แน่พอเนี่ยขายบ่ได้
เออก็เลยซื้อไว้ให้เพิ่นหาได้ขายยักสามสิบเจ็ดเองเถอะ
สามหมื่นห้าถึง
นี่แม่ลูกพอซื้อสามสิบห้าบางอันแม่แล้วมึงลูกมัน
พ่อแต่ว่าแม่มันส่งลูกกันเนาะ
เออแม่มันส่งลูกแล้วมึงลูก
อันนี้ลูกตัวผู้นะพ่อเนาะ
แม่ลูกตัวผู้
สามหมื่นห้า
ครับซื้อซื้อเพิ่นสามหมื่นห้าหมูหันครับ
มันซ้ำขออะไรแต่พอสิ
ซ้ำขอเบ้าเพิ่นนั่นน่ะซ้ำขอได้หรอกก้อยเนี่ย
ครับ
แล้วเพิ่นให้เฉียดน้ำอีกเนาะ
<laughs> เอาสิพ่อ
เออ ครับ
อันมื้อนี้มันเกิดลูกผมผมขอซะ
เนาะ
มื้อนี้มันเกิดน้องโลมาครบสี่ปี
มือเนี่ย
แมน
หมูหันเอาบ้อนเอาของของให้ก็ได้
เอาอยู่แล้ว <laughs> เอาอีหลีบ่นี่
ครับ
ให้ฟรี
ครับ
เอาสิพ่อนะพ่อให้ผมผมพ่อให้ผมแล้วขอให้พ่อได้ขายคนตัวนี้สามหมื่นเจ็ดบ่พ่อ
ครับ
เอาเบอร์ติดต่อพ่อ
ศูนย์แปดหก
<laughs> ศูนย์แปดหก
ศูนย์ห้าสาม
ครับ
เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ด
ครับ
ครับพอเสียงก็ถือตัวถือล้อธรรมดากับหมูหันกับมาลองผมไปแล้วครับแต่ว่างานมันเกิดจึงในปีละสองเสีย
<laughs> ไอหลีอันนี้เกิดอีหลี
เจ้ เออเออขออวยพรให้ให้งานมันเกิดให้ลูกหมูหันเจริญรุ่งเรืองให้ได้นั่นเด้อเออ
พอดีมื้อนี้ผมฝากกลับบ้านเพราะว่า
ครับ โอ้
เพราะว่าผมมันไปมอบขนมให้เด็กน้อยอยู่สองโรงเรียน
ครับ
อ่ามอบโรงเรียนนั่นบ้านคอโดน กับบ้านน้องโก
ครับ
มื้อนี้สิไปแจกขนมแจกนมแจกเนย
ครับขอบคุณหลายครับ
เอามื้อนี้นะครับ บ่กวนเลยพ่อเบอร์โทรไปนี่
ครับให้แล้วครับ
เอาหลีเดี๋ยว <laughs> เอาหมดเลยซื้อหมดเลยซื้อ
เนาะ
เอาพอวันนี้ขายซีเคฟอร์มิกได้พ่อ
ครับพี่น้องครับผู้ใดเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็จะเฝ้าท่อนะครับหาเลี้ยงมันบ่ออกลูกออกเต้าที่ว่าแต่มันเป็นหมันบ่แม่นครับคือว่ามันบ่มีเซลเซียมมีหยังนี่ล่ะให้พี่น้องใส่ซีเคพอดเมกใส่ซีเคพอดเมกให้มันกินนะครับตัวใดมันบ่ขึ้นกินแล้วก็ขึ้นตัวใดขึ้นแล้วกินแล้วขึ้นอีกกินแล้วบำรุงน้ำนุ่มบำรุงโครงสร้างนะครับซีเคพอดเมก
ครับ
สนใจติดต่อ
เบอร์พ่อเส็ง
ไอ้เบอร์พ่อเสียงศูนย์แปดหกศูนย์ห้าสามเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดครับ
ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ